โดดไม่โดด
เดี๋ยวก่อนหนู
ก่อนก่อนก่อนรอมันโดดมา
โอ้หนูก็จะชอบวันกันที่ขายยังซัน
โดดไม่โดด
แป๊บนึงค่ะครูโดดไปเลยใช่ไหม
โดดไปเลย
เอาข้าวที่ถนัดลงก่อน
โอเคใช่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ผมพยายาม
เอามายืนข้างหน้าเอาที่หนัก
เดี๋ยวก่อนค่ะครู
เออ
มาหนูโดดละ
ปล่อยปล่อย
หนูโดดละ
โดด ห้ามจับเชือกบอกละ
หลังไปเลย
มา
เออรายงานยอดเจอ
วันนี้กำเชือกบอกแล้วนะ
เดี๋ยวขอตั้งสมาธิกัน เอาละ
รายงาน
รายงาน
โอ้ยอย่าเพิ่งเดินดิ
จับไว้ อย่าจับเชือก
เอา
รายงาน
โอ้ยบอดี
นะ
ดังๆเลยใช่ไหม
ครับ
ดิฉันนางสาว
เออเขาได้ยินกัน
อ๋อ ดิฉันนางสาวชีระดา ศรีลาแพท
ตำรวจหอ
พรามดอดหอ
34 ฟุต
34 ฟุตแล้วค่ะ
โดดไม่โดด
ดอด
พร้อมแล้วโดด
อย่าไปพอข้างล่างพอตั้งหน้าพอตั้งหน้า
รับตาก้าวลงไป
เออ
หลับตาใช่ไหม
เออรับตาก้าวลงไปเลย
หน้าตาก้าว
ดูไปดูไปดูไป
ไป
อ่ะ
จับเชือก
1 2 3
มึงกูจะถีบมึงนะ
ไป
นะพร้อมสามอุ้ย
อย่าจับเชือก นิ้วเขาจะขาดหันก่อนสันเนี่ยมือไปใส่เนี่ยสลิงล็อกปุ๊บนิ้วขาดเลยนะบอกนะ ตัวนี้ตาม บอกอย่าจับมืออย่าจับ
อะระหังสมาสมุทโธภควา เดี๋ยวหนูขอยื้อเขาก่อนได้ปะ
อย่าไปพอมันกลัว
นี่กับพอ แค่นี้ใช่ไหมคะ
พอตั้งหน้ามัน
มันบอกอันตราย
เดี๋ยวหนูนั่งลงไปได้ไหมคะ
ไอ้ละดอ
ตัวลงไปแค่นั้นแหละ
อ๋อหนูนั่งไปได้ปะ
เหยียบ
หนูนั่งไปได้ไหมคะ
ปด
เดี๋ยวจ้ะบอกก่อนเดี๋ยวค่ะจะถึงประมาณกึ่งกลางนี่กลางได้ไหมก็จะกลางอันไหน
ค่ะได้ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนโดดนี่ห้ามกำเสื้อ
มาค่ะหนูจะพูดแล้วค่ะ
อันนี้
ดิฉันนางสาวพรดาคำพรพาพี่กระโดดหอ34 ฟุตแล้วค่ะ
โดดไม่โดด
โดดค่ะ
โดดไม่โดด
โดดค่ะ
โดด